นี่ก็มากินบักเงาะครับ หมากเงาะ หมากเงาะจากสวนครับ หน่วยน้อย อันนี้เงาะ อันนี้บ่แม่นเงาะวัดเด้นี่ อันนี้เงาะโรงเรียน มันบ่มีเงาะวัดบ่หือ สดๆ กินจากสวนนะ เงาะน้อยๆ หน่วยเงาะได้ส่ำหน่วยบักลำไยเฮ้ย หวานอยู่ครับพี่น้อง มา เอามา บักเงาะ เบิ่งสวนบักทุเรียน พื้นที่ 2 ไร่ พื้นที่ 2 ไร่ ทำสวนทุเรียน อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา สามารถปลูกพืชผักผลไม้ได้ทุกชนิดแล้ว ต่อไปผู้ใดหาบักทุเรียนนี่ต้องมาเสิงสาง พืชผักผลไม้นี่ต้องเสิงสางเท่านั้น บางครั้งคนเราก็ไม่รู้หรอกว่าชีวิตการอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับท้องไร่ท้องนา อยู่กับสวนเนี่ย มันรสชาติของการใช้ชีวิตมันเป็นอย่างไร ก็คือกันครับพี่น้องครับ คนที่อยู่นำไฮ่นำภูนำสวน เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา ก็ไม่ได้ลิ้มรสของคนที่อยู่ในเมืองหลวง ไม่รู้ว่าอากาศที่เป็นมลพิษเป็นเช่นไร ไม่เคยกินของบนห้าง ไม่เคยกินไข่ไก่ KFC รู้แต่ว่ามีไก่บ้าน ไข่ไก่บ้าน ผักปลูกเอง เก็บกินได้ นี่คือชีวิตที่เรียบง่าย